สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง รอบดึกอีกชุดหนึ่งนะครับ เหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีนะครับหน้าแก่ ปีหนึ่งเก้านะหลุดจองนะครับลูกค้า หลุดจองนะจองไว้สิ้นเดือนนะวันนี้บอกว่า ยังไม่พร้อมนะครับเอาพันแปดนะครับคนถามเยอะมากนะให้สิทธิ์ คนที่ปิดคนแรกนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาท หน้าแก่ พระศึกแต่รายละเอียดคมชัดนะครับยันทุกตัวหนังสือทุกตัวเห็นชัดหมดนะครับ ดูนะฮะ <coughs> หนึ่งพันแปดร้อยนะฮะ ทุน พันห้านะบวกแค่สามร้อยนะพันแปด อ่านะหน้าแก่ผู้สีพันแปดร้อยบาท สมเด็จแตกรายงานหลวงพ่อกลวยปีสองหนึ่งนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวย บินนิดนึงนะที่มุมบนนิดเดียวนะแค่เม็ดเดียวนะเอาแค่ เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท ธรรมชาติพระผงนะครับเจ็ดร้อยบาท เตาไตรมาสหลวงปู่หลิวเนื้อนวะนะไม่ตอกโค้ดนะครับตอกโค้ด สองพัน ขึ้นไปนะฮะ ตรงนี้ไม่ตอกโค้ดเอาแค่หกร้อยนะหกร้อยบาท ไตรมาสนวะหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง หกร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะ เอาแค่เจ็ดร้อยนะครับหน้าติดหลังติด กดลึกนะครับเจ็ดร้อยบาทนะเจ็ดร้อยบาท พระ ผงเล็บมือนะครับเนื้อเก่านะ เนื้อนี่เกิน สองพันห้าร้อย แน่นอนนะครับพระทรงนี้นะเนื้อแบบนี้นะ พระเนื้อเก่าแบบนี้นะเอาแค่สี่ร้อยบาทนะหาที่กันเอา แท้แน่นอนสี่ร้อยบาท หลวงปู่ทวดกรรมการนะครับหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะ ประสบการณ์ห้าแชะนะครับองค์นี้ เนื้อออกขาวนวลนะจริงๆจะเก็บไว้สักองค์หนึ่งนะแต่ว่า ตังต้องไปซื้อพระต่อนะ ฝั่งเพชรหน้าทั่งนะครับเก้าเลขเก้าสี่นะฮะ ตอกเลขเก้าสี่ รอยปิ้นนะ รุ่นนี้ดดูรอยปิ้นเป็นหลัก พระสวยคมชัดองค์นี้ออกนวลขาวนะเอาพันสามนะครับกรรมการ นะกรรมการ เนื้อสวยนะเนื้อจะเป็นว่านอยู่แล้วนะขาวนวล เอาพันสามร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาท หลวงพ่อโตหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะครับหลวงพ่อโตบางกระทิง หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะครับเจ็ดร้อยบาทมีหน้ามีตาชัดสวยคมนะ ประสบการณ์สูงเจ็ดร้อยบาท เหรียญอาจารย์นกวัดเขาบางเหยสามร้อยบาทนะครับ วัดเขาบังเหยรุ่นวางศิลาฤกษ์ ตระกูลช่างอิน สร้างถวายนะสามร้อยบาทนะครับ อาจารย์นก เหรียญลายเซ็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับห้าร้อยบาท ปีสองเก้านะสองห้าสองเก้าห้าร้อยบาท ใบโพเนื้อนวะหลวงปู่แหวนสี่ร้อยบาทนะเอาแค่สี่ร้อยพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวะหลวงปู่แหวนสี่ร้อยบาท ต่อกันตั้งแต่วันแรกห้าร้อยไม่ขายนะเอาขายสี่ร้อยวันนี้นะ ปิดตาว่าวจุฬานะลืมชื่อไปแล้วนะทางใต้นะสายใต้ เอาสามร้อยแล้วกันนะสำหรับ ลูกค้าเอ่อ เอฟ ซี ทางใต้นะครับจัดไปนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วเอาสามร้อย ปิดตาว่าวจุฬา คุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ คุกเข่าสามชายฮะสามชายเนี่ย สามชายจะเป็นสามชายนิยมนะครับ นิยม จะเป็นนิยม นิยมมากกว่า ชายอื่นนะฮะ สามชายสามชาย คุกเข่าพ่อแดงสามชายนะครับ จมูกดำของเข่าเปิดนิดหน่อยนะฮะ พระก็ยังมีประหลอดอยู่เอาสองพันห้าฮะ สองพันห้าร้อยบาทคุกเข่าสามชายหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ สองพันห้าร้อยบาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หลวงพ่อโมปีสองศูนย์นะองค์นี้แกะจากเลี่ยมนะพระสวยมากนะแกะจากเลี่ยมทอง รูปถ่ายหลวงพ่อโมปีสองศูนย์นะ พ่อกวยพ่อเชื้อพ่อจวนเสกนะครับ ตรงนี้เป็นกระดาษเรียบนะกระดาษเรียบ แต่พระเนี่ยสวยแชมป์เลยนะภาพขาวจั๊วสวยแชมป์ เอา สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาท ประสบการณ์เยอะที่สุดของ สายชัยนาทเยอะมากนะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเปิ่น เนื้อนวโลหะนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเปิ่นเนื้อนวโลหะพิมพ์ใหญ่สี่ร้อยบาท ขี่เสือ หลวงพ่อเอียนะปราบอริราชหลวงพ่อเอียนะครับเมื่อก่อนเกือบจะถึง สองพัน อยู่แล้วนะรุ่นนี้นะครับ พันแปด นะขายกัน ต้นปีที่แล้วนะหรือปลายหรือปีก่อนนู้นนะ ขายกันจะ สองพัน อยู่แล้วแล้วก็มาลงนะรุ่นที่อาจารย์ลักษณ์ศรีเกต เข้ามา เผยแพร่บารมีหลวงพ่อเอียนะครับพูด ลง YouTube ลง Facebook ไม่นานนะพระขึ้นบืดเลยนะ นะตอนนี้ก็ตามราคา ของเศรษฐกิจนะปัจจุบันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเอา หนึ่งพัน บาทพระสวยมีประหลอดลุง ยี่สิบห้าศตวรรษนะยี่สิบห้าศตวรรษพระศกจุดนะจมูกแตกจากบล็อก พระสวย พระสวย จมูกแตะธรรมชาติเป็นที่บล็อกเป็นที่การเก็บ จาก การปั๊มด้วยนะครับปั๊มแล้ว อาจจะวางซ้อนกันอะไรกันครับพระจำนวนหลักล้านนะสร้างเยอะนะ จะทับกันหนักๆเข้าก็เป็นไปได้นะเพราะจมูกเขา เป็นส่วนที่สูงที่สุดเนี่ยจะโดนก่อนจะโดนสัมผัสก่อนส่วนอื่นนะตะกั่วก็เป็นโลหะอ่อนอยู่แล้วนะฮะเอาแค่ เจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยบาทพระศกจุดไม่มีเข็มสวยเดิม ไม่ได้ใช้นะครับใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับทักไลน์มานะ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ